ตอนที่100ฉันมินเยียนก็ถูกจับแล้ว ทำไมนายยังต้องอยู่ในสถาบัน รอยักษ์ของผู้ช่วยพิเศษอีกล่ะ จัดเรียงเอกสารน่ะ พูดเรื่อยเปื่อย เขาดูน่าทึ่งมากตอนที่หมกมุ่นอยู่กับการทำงานแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่นายถึงจะจัดการพวกมันให้เสร็จล่ะ แล้วจากนั้นก็มาสนุกด้วยกัน เออ ที่รักอย่าพึ่งสิบุญห้าวส่งอีเมลถึงฉันก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หลักฐานที่เขาส่งมาให้ฉันสามารถเป็นพยานได้อย่างเต็มที่ว่าฉันมินเยียน เคยใช้หวนเฮา เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ติดตามของเขาในสถาบันผู้ช่วยพิเศษ น่าเสียใจชะมัด ฉันไม่ได้อยากฟังมันสักหน่อย จากนั้นเขาก็ส่งคนไปบริษัทต่างๆ ฮะ ฉันคิดว่านายสามารถรับมือกับมันได้อย่างง่ายดายใช่ไหม ฮะ เพื่อขโมยข้อมูล ลับของบริษัทเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ผู้ช่วยพิเศษเกือบทั้งหมดของตระกูลใหญ่และตระกูลสูงสัตว์มาจากสถาบันรอยัก และ นั่นเป็นสาเหตุที่ฉันมินเหยียนประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเขาเกือบจะเอาชนะหมิงซีได้อีกด้วย เขาติดสินบนผู้คนมากกว่าที่เราคิด มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่สามารถทำสงครามธุรกิจทั้งหมดได้ ไม่มีใครสนใจบริษัทที่ล้มละลาย เนื่องจากการถูกทรยศเหล่านั้น แต่พวกเขาจะแสดงความคิดเห็นบางอย่าง เช่นน่าเสียดายที่พวกเขาใช้คนผิดแบบนี้ ซึ่งสำหรับบางคนมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย บริษัท ของครอบครัว เหวยหลินก็ล้มละลายเนื่องจากการทรยศของผู้ช่วยพิเศษบางคนใช่ไหมนะ ทำไมเขามองมาที่ฉันแบบนี้ มองด้วยความเมตตาสงสาร แต่ผู้ช่วยพิเศษของบริษัทใหญ่บางแห่งที่ไม่สนใจทั้งเงินและอำนาจ ฉันมินเดียนสามารถติดสินบนพวกเขาอย่างง่ายดายได้ยังไงกันล่ะ อาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการภักดีต่อโฮสเพียงคนเดียวก็ได้ ฉันดุนายด้วยเหตุผลเดียวกันกับก่อนหน้านี้ และจากนั้นนายก็รุนแรงกับฉันในภายหลัง นายจะแก้แค้นฉันเหรอ ใช่ ฉันอยากให้นายซื่อสัตย์กับฉันไปตลอดชีวิต หลิงกรุ๊ป แม้แต่ตราประทับอย่างเป็นทางการก็หายไป ลินเจินเฟิง ถึงกลับยักยอกเงินประมาณ 5,000 ล้าน ลับหลังเรา เขาก่อเหตุการณ์แล้วหลบหนีไปแล้ว ถ้าหลินกรุ๊ปล้มละลาย เราจะเสียเงินจำนวนมหาศาล เราเสร็จแล้ว ทุกอย่างถูกหลอก เราได้ยินเสียงคุณพูดดังมากตอนที่ขึ้นมาชั้นบนน่ะ คุณก็อายุมากแล้ว มีอะไรที่ทำให้คุณหน้าซีดอีกล่ะ ฮะ ว่าไงนะ นี่กำลังพูดอะไร กล้าได้ยังไง มาพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ ชีพาน้องชายของแกออกไปซะ นี่ไม่ใช่สถานที่ที่แกจะสามารถเข้ามาได้ รปภ.อยู่ไหน พาพวกเขาออกไป แกสองคนมันจะมากเกินไปแล้ว กล้าได้ยังไง แกสองคนคงไม่มีการศึกษาสักเท่าไหร่สินะ คงเพราะพ่อแม่ของแกเสียชีวิตก่อนเวลาละสิ รุ่ยรุ่ยจัดการเลย โอเค ฉันไม่จำเป็นต้องจัดการกับพวกเขาในครั้งนี้เลย มันสมบูรณ์แบบมาก มันเป็นโลกที่สงบสุข ดังนั้น ฉันก็ไม่ควรจะรุนแรงขนาดนั้น ไอเด็กบ้า ทำไมแกถึงได้รุนแรงเหมือนพี่สาวของแก ผู้หญิงจะรุนแรงขนาดนั้นได้ยังไง คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะมีอะไรกับผู้หญิงแบบนี้หรอก เอ้ย เฮ้ย ยังไงก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เฮ้ยพี่สาว พี่จัดการได้เร็วจัง และมันเร็วมากเลย ช่างมันเถอะ กลับไป ที่เรื่องธุรกิจของเรากันดีกว่า นี่คือข้อตกลงในการโอนที่หลินเจ๋อเฟิงลงนามกับเรา ตั้งใจฟังนะ เรื่อยๆและฉันจะเป็นเจ้าของหลิงกรุ๊ปอย่างเป็นทางการนับจากนี้เป็นต้นไป ข้อตกลงการโอน ค่ะ คุณนะ จะบอกพวกเราก่อนหน้านี้นะครับ ก็นายพูดไม่หยุดตั้งแต่ที่เรามาถึงแล้วนาย ได้ให้โอกาสฉันพูดไหมล่ะฮะ พวกเราโดน ต่อยอย่างเปล่าประโยชน์ <coughs> ริริ มื้อเย็นกินอะไรดี หม้อไฟ มะเขือเทศหรือผักเผ็ด พี่สาว พี่คิดว่าตอนนี้ผมคือด้านไหน เอาเถอะ อย่าคิดเรื่อง ข้างหน้ามากไปเลย มันทำให้ฉันกังวลเกี่ยวกับเรื่องของนายน่ะ ด้านไหนก็ได้ ถึงยังไงนายก็เป็นน้องชายของฉัน ไม่ว่านายจะอยู่ในบุคลิกใดก็ตามนะ อันที่จริง ผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ผมเหมือนจะสูญเสียความทรงจำไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ในคุกของเมืองหลวง ชางมิงเยียง เขาอยากพบฉัน นายกเทศมนตรีเมืองซ่งยี่ ฉันได้ยินว่า ลูกชายของคุณเสียชีวิตในอุบัติเหตุ รถชนระหว่างทางไปรับพ่อแม่ของลินรุ่ยอี้ เธอคือผู้ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของคุณต้องเสียชีวิต ถ้าไม่มีเธอ ลูกชายของคุณก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้ ฮะ คุณเกลียดลินรุ่ยอี้มากใช่ไหมล่ะ ฉันมีไอเดียที่สามารถช่วยให้คุณแก้แค้นได้นะ รีบไปช่วยพวกเขาก่อน รีบไปช่วยพ่อแม่ของรุ่ยอี้ก่อน ช่วย ถ้าคุณตายซะรุ่ยอี้ จะได้ไม่ต้องแต่งงาน และเธอก็จะเป็นของฉัน น่ารำคาญชะมัด ทำไมฉันถึงฝันถึงวันนั้นอีกครั้งกันนะ เป็นเพราะรู้สึกผิดเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ฉันต้องไปทักทายเพื่อนบ้านใหม่ของฉันแล้ว เพราะฉันเพิ่งจะย้ายมาที่นี่ และฉันตั้งนาฬิกาปลุกไว้สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ฉันจะไม่พลาดเด็ดขาด เสียงเคาะประตู ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ เอ๊ะ รุยอี้จะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น จบซีซั่น1นะคะทุกคน แล้วก็รอต่อไปนะคะว่าซีซั่นที่2จะออกมาตอนไหน ถ้าออกแล้วเราก็จะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกในการดูนะคะ บ๊ายบาย